นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบริเวณโป่งอาจารย์แมวนะครับ โขลงช้างเดินมาที่โป่งในขณะที่ ถูกไล่ให้วิ่งกลับไปที่เดิม แม่พังวิ่งไล่ ช้างน้อยให้กลับเข้าไปในป่า ในขณะที่โขลงช้างเดินมาถึงโป่งอาจารย์แมวแล้วครับ
ถ่ายไม่ได้เลย
บริเวณโป่งอาจารย์แมว ช่วงเวลาใกล้มืดนะครับ โขลงช้าง ได้มีเสียงร้องอยู่บริเวณริมถนน ไม่นานแม่ปะแรก ก็เดินออกมาตัวแรก และยืนคุมเชิงอยู่ ในขณะที่ โขลงช้างก็ค่อยๆ เดินออกมาจากในป่า ตอนนี้แม่ปะแรกยืนรอโขลงอยู่นะครับ ขณะที่โขลงช้าง ค่อยๆเดินเลาะริมป่า ยืนรออยู่สักพักหนึ่งครับ โขลงช้างก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาเย็นนะครับ แสงก็เริ่มมืดมิด แต่ก็พอที่จะถ่ายภาพได้นะครับ แม่ปะแรกเริ่มขยับแล้วครับ ในขณะที่ โขลงช้างนั้น เดินใกล้เข้ามาทุกขณะ ยืนรอนิ่งมากครับ ขยับนำหน้าอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันว่าสมาชิกในโขลงช้างจะมีกี่ตัวนะครับ แม่ปะแรกค่อนข้างดุนะครับ ไล่นักท่องเที่ยวกระเจิดกระเจิง โขลงช้างเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ ค่อยๆเดินออกมาแล้วครับ สมาชิก หลายตัวนะครับ น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดตัวน่าจะได้นะครับ มีลูกน้อยอยู่ประมาณสองตัวครับ นี่ครับวัยกำลังน่ารักเลยนะครับ และมีหนุ่มน้อย ชูงวงออกมา ท่าทางจะซุกซนและกำลังห้าวแล้วครับ ยังมี แม่พังเดินตามหลังมานะครับ นี่ครับดูช็อตนี้ครับ หนุ่มน้อยโดน กระแทกไปหนึ่งครั้งครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นิ่งเลยล่ะครับ หลังจากที่ถูกงวงกระแทกไปที่บริเวณใบหน้า ยังหยุดยืนอยู่ที่เดิมครับสำหรับหนุ่มน้อย ที่ถูกกระแทก ตอนนี้โขลงช้างเดินมาที่โป่งอาจารย์แมวแล้วนะครับ แต่สังเกตดูด้านหลังครับ แม่พังวิ่งไล่ช้างน้อย ให้กลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ ช้างน้อยหนีเข้าไปในป่าแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในขณะที่โขลงช้างนั้น เดินทะลุใกล้ถึงโป่งแล้วนะครับ แต่ยังหยุดยืนรอกันอยู่ครับ ดูเหมือนว่าแม่พังจะสามัคคีกันมากครับ อาจจะเป็นการควบคุมวัยรุ่นภายในโขงนะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่าแม่ปะแรกยัง ยืนรอช้างน้อยอยู่นะครับ เพื่อให้เดินมาด้วยกัน ช้างน้อยก็ค่อยๆเดินตามแล้วครับ ดูเหมือนแม่พังจะสามัคคีกันดีมากครับ การดูแลช้างน้อยและวัยรุ่นในโขง อาจจะต้อง ตักเตือนกันแบบแรงๆนะครับ นี่ครับการหยุดยืนรอ เพื่อให้ แม่พังและช้างน้อยที่อยู่ด้านหลัง ได้เดินตามมาครับนี่ครับค่อยๆเดินตามมาแล้วนะครับ ช้างพายหนุ่มน้อยครับ หลังจากที่ช้างพายเดินมาถึงก็ พากันเข้ามากินดินโป่ง นี่คือบริเวณโป่งอาจารย์แมวนะครับ จุดนี้อยู่ริมถนนนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เจอ ช้างป่าง่ายๆนะครับ ที่ถ่ายกันบ่อยๆนี่ก็เป็นความโชคดีแล้วครับ ที่ได้เจอนะครับ บางครั้งไปเฝ้าทั้งวันก็ไม่ได้เจอนะครับ แสงค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ ทำให้ภาพนั้นขาดความคมชัด แต่ก็สามารถมองเห็นได้ บอกเล่าเรื่องราวได้ครับ แม่พังที่วิ่งไล่ ช้างน้อยเข้าไปในป่า กลับเข้ามาในโขงแล้วนะครับ กำลังเดินเข้ามาครับ มาสมทบแล้วนะครับ ในขณะที่โขงก็ยังกินดินโป่งรออยู่ ดูครับ ช้างหนุ่มอีกตัวหนึ่งเบือนหน้าหนีเลยครับ น่าจะดุมากๆครับ สังเกตดูช้างหนุ่มน้อยที่อยู่หลังโดนไล่ต้อนไปแล้วครับ ดูเหมือนหนุ่มน้อยจะถูกเพ่งเลงเป็นพิเศษครับ หนุ่มน้อยเดินวนไปด้านหลังแล้วครับ กลับเข้าไปในโขงอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ช้างน้อยทั้งสองตัวก็กินดินโป่งอย่างมีความสุขครับ